นิทานเรื่องเพื่อนใหม่ ณ ชายป่าแห่งหนึ่งในช่วงเวลาบ่าย สัตว์น้อยทั้งสี่ตัวมีเจ้าลันลา เบิร์ดเบิร์ด ราฟซี่ และลิงจ๋อกำลังพูดคุยกันอย่างตื่นเต้น เพราะในวันนี้จะมีเพื่อนใหม่ชื่อตุ้มตุ้ยมาเล่นด้วยกัน ลันลาและเพื่อนๆต่างชะเง้อคอมองไปที่ทางเดิน
ทำไมป่านนี้เพื่อนใหม่ยังไม่มาอีกนะ
นั่นสิ พวกเรามารอกันตั้งแต่เช้าแล้ว เพื่อนใหม่ก็ยังไม่มา
เราว่านะ พวกเราไปวิ่งเล่นกันก่อนดีไหมอ่ะ ถ้าเพื่อนใหม่มาแล้วเราค่อยไปเรียกมาเล่นด้วยกัน ง่ายง่ายไปวิ่งเล่นไปวิ่งเล่น
สัตว์น้อยทั้งสี่ตัวไม่รอช้า รีบวิ่งไล่จับกันไปมาอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเริ่มรู้สึกเหนื่อย จึงหยุดพัก แต่เพื่อนใหม่ก็ยังไม่มา สัตว์น้อยพากันแปลกใจเป็นอย่างมาก ในขณะที่สัตว์น้อยทั้งสี่ตัวกำลังสงสัยกันอยู่นั้น เพื่อนใหม่ของพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้น
นั่นไง นั่นไง เพื่อนใหม่มาแล้ว
สัตว์น้อยทั้งสี่ตัวมองไปทางเพื่อนใหม่และวิ่งเข้าไปหาอย่างดีใจ แต่เพื่อนใหม่รีบถอยหลังหนี ทั้งหมดรู้สึกแปลกใจมาก แถมเพื่อนใหม่ยังมีอะไรปิดไว้ที่หน้า และในมือก็ถือขวดอะไรไว้ก็ไม่รู้
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เราชื่อตุ้มตุ้ยนะ เพิ่งย้ายมาอยู่ที่เดียวกับพวกเธอ
สัตว์ทั้งสี่ส่งยิ้มให้ตุ้มตุ้ยแล้วพูดว่า
สวัสดีจ้า ทำไมเธอต้องถอยหนีพวกเรา และเอาผ้าไปปิดไว้ที่ปากด้วยล่ะ
ตุ้มตุ้ยทำหน้าเศร้า แล้วพูดขึ้นว่า
เรากลัวจะติดเชื้อโควิดน่ะ
สัตว์ทั้งสี่มีสีหน้าแปลกใจและพูดขึ้นพร้อมกัน
โควิด
ใช่จ้ะ โควิด เป็นชื่อของเชื้อไวรัส เป็นเชื้อโรคอย่างหนึ่งจ้ะ
ถ้าเราติดเชื้อโควิดแล้ว จะเป็นยังไงล่ะตุ้มตุ้ย
เราจะมีไข้สูง เจ็บคอ ไอ น้ำมูกไหล ปวดหัว แล้วก็หายใจเหนื่อยด้วยล่ะ
เรากลัวโควิด เรากลัวโควิด เราก็กลัวโควิด แล้วเราจะทำยังไงดีถึงจะไม่ติดโควิด ใช่ใช่เราจะทำยังไงกันดี ตุ้มตุ้ยบอกพวกเราหน่อยนะ นะ นะ นะ
ได้สิจ๊ะ ถ้าไม่อยากติดโควิด พวกเธอต้องทำตามนี้จ้ะ
เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร
แบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วจ้า แล้วเราก็เตรียมแมสและเจลมาให้พวกเธอด้วยนะ
ขอบคุณจ้าตุ้มตุ้ย
สัตว์ทั้งสี่รับแมสจากตุ้มตุ้ยมาสวม พร้อมทั้งล้างมือด้วยเจลล้างมือทั้งสองข้างอย่างตั้งอกตั้งใจ แมสค่ะ แมสค่ะ หนูสวมแมสแล้วโควิดจะหาไม่เจอ ล้างค่ะ ล้างค่ะ หนูล้างมือแล้วโควิดจะหาไม่เจอ ถอยค่ะ ถอยค่ะ หนูถอยมาแล้วโควิดจะหาไม่เจอ ลาลาลา ลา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  มามามาสวมแมสกันนะพวกเธอ ลาลาลา ลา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  มามามาล้างมือกันนะพวกเธอ เจ้าโควิดตัวร้าย เจ้าโควิดตัวร้าย ไปให้ไกลฉันนะฉันไม่อยากเจอ เจ้าโควิดตัวร้าย เจ้าโควิดตัวร้าย ไปให้ไกลฉันนะฉันไม่อยากเจอ แมสค่ะ แมสค่ะ หนูสวมแมสแล้วโควิดจะหาไม่เจอ ล้างค่ะ ล้างค่ะ หนูล้างมือแล้วโควิดจะหาไม่เจอ ถอยค่ะ ถอยค่ะ หนูถอยมาแล้วโควิดจะหาไม่เจอ ลาลาลา ลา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  มามามาสวมแมสกันนะพวกเธอ ลาลาลา ลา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  มามามาล้างมือกันนะพวกเธอ เจ้าโควิดตัวร้าย เจ้าโควิดตัวร้าย ไปให้ไกลฉันนะฉันไม่อยากเจอ เจ้าโควิดตัวร้าย เจ้าโควิดตัวร้าย ไปให้ไกลฉันนะฉันไม่อยากเจอ